สกันเดี๋ยวมาเองก็กินเนาะ
โอ้นิ่มใส่ละสองร้อยอ่ะ
สามจอก เนาะสองก่อนนี่
ไข่ก็ฮือ
สามก็ต้องตัวนั้นมีคือ
สามผมมีเจ็ดอ่ะเนี่ยนะมีสิบจอกนะเนี่ย
สองนี่ยังไง
ตรงนี้ให้งานเร็ว
เสียงนี่ก็ฮือเนี่ยไปรอด
สี่
หมื่นเจ็ดเนี่ยอ่ะ
สี่
หมุนเจ็ดกำเดียว
อืม
เออสี่นะ จอกในเฮงหา
จอกในเฮงหากำเดียว
สิบเอ็ดจอกอ่ะ
โอ้จอกหนึ่งนี้ประมาณเฮงห้า
เจ็ดจอก ซิมก็
หนึ่งพันห้าร้อยจัดนะคะ
ห้า อ๋อ
มันดอกอีแต่กันนี่
นั่นดอก
เสียฟังดูเนี่ย
ก็ใส่มา
ตัวนำมันเนาะแตกอ่ะ อันน้อยนางหน่อยๆไม่มีหรอก
เราจำจำเนอะ
อันที่เปิ้นนี่
จำจำเดียวอ่ะ
นะ
มีสิบเอ็ดจอกว่ะ
เจ็ดจอก
จอกเฮงหาก็มันก้านี่
ฮะ
เป็นแค่จอกเฮงก็ยังต้องจอกมันต้องเนาะ
มันกล้าทำมาเสร็จ
มันต้องหรอก
อ่
นะ
เป็นคุ้มอ่ะ
า
หรือเป็นคุ้มหนึ่งนี่คุ้มหนึ่งอ่ะ
ทำแล้วแกทำอ่ะ
คุ้มมาเนี่ย
ดิบมันยังหลบตัวนี้